สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างโต้งโซลาร์เซลล์จังหวัดเลยนะครับ หรือร้านโต้งเติ้ลจังหวัดเลยเนาะ พอดีมีโอกาสได้เดินทางมา ฟูจิเมืองไทย อำเภอภูหลวงนะครับ ที่ ชมบัวเนาะพ่อใช่ไหม นามีบัว <laughs> โอเค ที่นามีบัวนะครับ ที่นามีบัว อำเภอภูหลวง นี่ดูวิวสวยๆ วิวฟูจิเมืองไทยนะครับ หรือเรียกกันว่าภูหอ ที่อำเภอภูหลวงนะครับ ได้เดินทางมาติด ตั้ง submerse 1แรง ใช้แผงโพลี340 วัตต์ 4 แผงนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อไลเซน การทำตัวล็อกแผง ครับ ทำให้อย่างดี โครงหนาเหมือนเดิมนะครับ โครงเหล็ก 3มาดูใต้แผงกัน เป็นโพลีนะครับ เป็น tier one 340 วัตต์ตัวนี้ 340 วัตต์ โพลี half cell นะครับ กระแส 8.8 แอมป์นะครับ ตัวนี้ current อยู่ที่ 88 มาดูที่ตู้กัน เดี๋ยวค่อยไปดูน้ำ ตอนนี้ตู้ หน้าตู้โวลต์อยู่ที่ 113ประมาณนี้นะครับ กระแสอยู่ 8.8 โอ้กระแสมาเต็ม max เลยของแผง ตอนนี้เวลา 11 นาฬิกานะครับ 11 นาฬิกา ตัวนี้เป็นปั๊มหย่อนลึกสุด 85 เมตรนะครับ ตัวนี้ของ 750 วัตต์ วัตต์มาที่ 1,000 กับอีก 17 วัตต์นะครับ รอบอยู่ที่ 3,148 รอบประมาณ 3,140 รอบนะครับ ตัวนี้ เลือกใช้สเปคสูงก็คือใบพัดเยอะ ตัวนี้หย่อนไปแค่ 8 ท่อนนะครับ ใช้นิ้ว 25 หย่อน ใช้นิ้ว 25 เป็นสเปคนิ้ว 25 นะครับ โอเค ดูรายละเอียดกล่อง เป็นไฟสีใหม่แล้วครับ สีฟ้า อนุกรมได้สูงสุดก็คือ 340 วัตต์ได้ 4 แผง แล้วก็ 420 วัตต์ก็ใส่แค่ 3 แผงก็พอตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูน้ำกัน งานระบบก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกๆคลิปเลย ร้อยท่อฝังดินโดยตรงนะครับ แล้วก็เทโคนโครงสร้างข้างหลังก็เป็นแบบนี้ โอเค เผื่อใครชอบงานของผมก็ติดต่อมาได้ ตัวนี้เป็นบ่อขนาด 4 นิ้วนะครับ หย่อนไปที่ 32 เมตร ตัวนี้ หย่อนไป 32 เมตรนะครับ ใช้นิ้ว 25 หรือ 1/4 ในการหย่อน น้ำก็ประมาณนี้ ยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่ เพราะว่าบ่อไม่ค่อยได้ใช้นานนะครับ ทำไมถึงเลือกสเปคนี้เหรอ พอดีลูกค้าอยากได้สเปคนี้ เพราะว่าเคยมาติดให้แล้วอยู่ตรงนู้นที่หนึ่ง นู่น หย่อนลึกมากตัวนั้น น่าจะ40-50แต่ตัวนี้หย่อน32ก็โอเค แกอยากได้สเปคเดิมครับ น้ำก็ออกนิ้ว2นะครับ น้ำอยู่ที่ประมาณ 4,000 ลิตรต่อชั่วโมงได้ตัวนี้ 4,000 ลิตร หรือ 3.9 ลิตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะทำสวนจะปลูกมะนาวงั้นเห็นว่าจะปลูกมะนาวทั้งหมดเลย ตรงนี้ ก็บรรยากาศร่มรื่นดี <laughs> เป็นไงบ้างคุณพ่อวันนี้ประทับใจไหมครับ
ประทับใจประทับใจ
ประทับใจน้ำอยู่เนาะ
น้ำอยู่
น้ำดีอยู่
น้ำดีน้ำดี
โอเคแต่กลัวไม่ได้น้ำกลัวน้ำไม่ดี ก็ได้น้ำดีอยู่ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนาะ ถ้ามีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็ ทักผมสอบถามมาได้ ขอเป็น add ไลน์ดีกว่านะครับ ตอนนี้เพราะว่าเบอร์โทรผมโอ้คนโทรเข้าเยอะมาก ผมไม่ค่อยมีเวลารับเลย บางทีติดงานประจำอยู่ แล้วก็บางทีก็ออกมาติดงานให้ลูกค้าอยู่ที่หน้างานอย่างเงี้ยครับ ส่วนตัวไม่ได้อยู่ร้านเท่าไหร่หรอก ไม่ได้อยู่เลยแหละ จันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ก็ออกหน้างานอย่างเดียวนะครับ ก็คืออยากให้ add ไลน์ผมมาแล้วกันเนาะพี่ๆคนไหนที่อยากจะสอบถามผมก็เกี่ยวกับปั๊มโจไดก็ได้ก็ผมให้คำปรึกษาได้หมด ว่าแต่ถามมา อันไหนไม่ได้ผมก็ โทรหาบริษัทอย่างเดียว <laughs> โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะถ้าใคร อยากสอบถามหรืออยากให้ผมไปติดให้ ผมก็ติดได้แต่ภาคอีสานนี่แหละก็ไม่ได้ไปไกลมากครับ ก็อยู่จังหวัดเลยหนองบัวประมาณนี้อุดรเล็กๆน้อยๆเพราะว่าผมได้หยุดแค่เสาร์อาทิตย์ ถ้าสนใจก็ add ไลน์ผมมาเบอร์โทร 0847960452 นะครับ add เป็นเบอร์โทรได้เลยตัวนี้ add เป็นเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ